สวัสดีครับ บริการยกระดับประทับใจนะครับ ผสมหมูพร้อมอาบน้ำหมูให้พร้อมนะครับผม ผสมหมูแถมอาบน้ำหมูให้พร้อมนะครับเจ้าของหมูบ่อยู่นะครับ ไปทางไหนเนาะเจ้าของหมู มาผสมให้เราเด้อหมู นะครับผมแม่พันธุ์ร้อนแดดนะครับผมเสางาบงาบเลยนะครับผม มาผสมหมูเปิดน้ำอาบน้ำให้หมูพร้อมนะครับ เฮ็ดดีจังบักสังนะครับผม ฉีดหมูนะครับผมนี่ ฉีดเน้นตรงข้อเท้านะครับผม ให้หมูได้ผ่อนคลายเย็นตัวก่อนนะครับผมค่อยฉีดเข้าบนตัวแบบนี้นะครับ หมูแม่พันธุ์นะครับผมอากาศร้อนช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับผมอย่าปล่อยปละละเลยเด้อ นะครับผม หมั่นตรวจเช็คอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับผมเมื่อกี้เรามาผสมตัวนี้นะครับผม หมูแม่สาวนะครับผมสายพันธุ์แลนเลสนะครับผมลูกค้าผสมเป็นหมูสายพันธุ์เลือดร้อยแลนเลสนะครับ นี่ผสมให้เรียบร้อยอาบน้ำให้เย็นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์แลนเลสเลือดร้อยนะครับผมแม่หมูสาวนะครับ ที่เรามาทับให้นะครับ นี่อาบน้ำให้อย่างดีเลยนะครับ แม่นี้นะครับผมสังเกตได้ว่านะครับผมจิมิกำลังแดงนะครับผมน่าจะกำลังจะติดสัดนะครับ อีก 2-3 วันน่าจะทับได้สำหรับแม่นี้ คู่กับตัวนั้นนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับผมสุดยอดนะครับผมอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วไปเมื่อก่อนนะครับผมมาเบิ่งเอาเด้อเจ้าของหมู